ในวันฝนโปรยปลายเดินทางไปเที่ยวชมธรรมชาติบ้านมุงกันครับ เพราะไม่ไกลจากที่บ้านเท่าไหร่ แวะเข้าไปชมบรรยากาศที่บ้านมุงแคมป์สนทนากับน้องชายชื่อโบ แห่งบ้านมุงแคมป์เป็นบรรยากาศที่มีกิจกรรมศิลปะสำหรับผู้ที่เข้าไปพักผ่อน มีการทำผ้ามัดย้อม พิมพ์ภาพใบไม้ที่เรียกว่า eco print และอีกหลายกิจกรรม อีกไม่กี่วันก็จะมีวงดนตรีมารีฮอนน่ามาเปิดทำการแสดงที่นี่ ได้แลกเปลี่ยนคุยกันถึงกิจกรรมศิลปะ เห็นภาพวาดขนาดใหญ่ฝีมือของครูวิชัยติดอยู่บนผนัง เป็นคุณครูที่รักการวาดภาพที่รู้จักกันในเนินมะปราง เลยได้แลกเปลี่ยนสนทนาเหมือนเป็นเครือข่ายคนรักและสนใจศิลปะด้วยกัน โบเขาเคยเห็นงานของผมสมัยทำกิจกรรมศิลปะ ริมทางที่ตลาดใหญ่ตะกั่วป่าพังงา กระทั่งเมื่อผมกลับมาอยู่ที่บ้าน และได้ร่วมทำกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชน มีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านมุง ก็เลยได้แลกเปลี่ยนสนทนากัน ครูและนักเรียนชอบมาทำกิจกรรมกันที่บ้านมุงแคมป์ ในช่วงทำกิจกรรมก็มักขออนุญาตคุณครู ให้เด็กมีอิสระในการทำกิจกรรม ไม่ต้องเข้มงวดมากนัก เขาเชื่อว่าศิลปะสร้างสรรค์ต้องมีอิสระ ผ่อนคลาย แต่มีวินัยกับตัวเองสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในสถานที่นี้ก็ต้องเคารพสถานที่กฎกติกา ไม่ไปรบกวนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ บรรยากาศรอบๆของบ้านมุงแคมป์มีความงดงาม สามารถมาพักแคมป์ชมธรรมชาติรอบๆได้ มีกิจกรรมให้ผู้เข้ามาพักผ่อนสำหรับวันนี้มีภาพรอบๆมาฝากนะครับ ไม่ได้เก็บรายละเอียด เพราะว่าฝนฟ้าครึ้มมาทั้งวัน